รู้รอบครอบจักรวาลที่จะนำเสนอในบทเรียนนี้ คือโจทย์ปัญหาตัวหารร่วมมากตอนที่1ซึ่งจะเน้นเรื่องการนำความรู้เรื่องหรม.ไปใช้ในการแบ่งสิ่งของ เรื่องที่1เป็นเรื่องแบ่งสติกเกอร์2ชนิด วางให้แต่ละกองมีจำนวนเท่าๆกัน ให้ได้มากที่สุด และไม่ปะปนกัน ชนิดแรกเป็นรูปหัวใจจำนวน6ดวง ชนิดที่2เป็นรูปดาวจำนวน8ดวง โดยแบ่งเป็นกองกองละเท่าๆกันได้มากที่สุด โดยไม่ให้สติกเกอร์ทั้งสองชนิดปะปนกัน ถ้าจะวางทีละ1ดวงจะไม่ปนกันก็จริง แต่สิ่งที่ต้องการคือให้ได้จำนวนมากที่สุด ดังนั้นจึงหาตัวหารร่วมมากที่สุด หรือหาหรม.ของ 6 และ 8 ได้เท่ากับ 2 คำตอบคือได้กองละ2ดวง เรื่องที่2แบ่งคลิป3สีวางเป็นกองละเท่าๆกัน ให้ได้จำนวนในแต่ละกองมากที่สุด และสีไม่ปะปนกัน ในที่นี้คลิปสีชมพู 6 อัน คลิปสีฟ้า 9 อัน คลิปสีเขียว 12 อัน ซึ่งการหาคำตอบจะใช้วิธีหาหรม.ของจำนวนคลิปทั้ง3สีคือ 6 9 และ 12 ได้ 3 ดังนั้นคำตอบคือกองละ 3 อัน